หลังจากใช้ช้างนะครับ ก็คือโอเคเรื่องตออ้อยนะครับ ก็แตกปกติสม่ำเสมอ ก็การแน่นของ การย้ำในร่องอ้อยมันไม่ไม่แน่นนะครับ คือแตกกอดีเพราะงั้นเถอะคือดินไม่แน่นมันก็แตกกอดีอยู่แล้วครับ ถ้าเป็นรถตัดหญ้ามันก็ย้ำทุกร่องทั้งรถ ตัดสิบกว่าตันสิบล้อสิบกว่าตัน เป็ดเสร็จแล้วตอนหนึ่งร่องถ้าดินชื้นๆด้วย ก็เสียหายอยู่ครับ ใช่ครับ แต่ถ้าอันนี้ไม่เสียหายหรอกครับ